กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการฐานพัฒนา มอบความปรารถนาดีในการปฏิบัติศาสนกิจของชาวไทยมุสลิมในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอน หรือเดือนแห่งการถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่มีความสำคัญของศาสนาอิสลาม เป็นเดือนแห่งความเชื่อมั่นและศรัทธาของมุสลิมทั่วโลกที่จะต้องปฏิบัติตามศาสนบัญญัติด้วยการอดอาหารทุกชนิดในช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดิน รวมทั้งอบรมจิตใจให้อดทนต่อสิ่งรอบข้าง ทำแต่ความดี และให้รับรู้ถึงความยากลำบากของคนยากไร้ นอกจากนี้เดือนรอมฎอนยังเป็นเดือนสุดประเสริฐที่มีการประทานคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญชีวิตของมุสลิมทุกคนอีกด้วยกองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่ โดยบัญชาการฐานพัฒนา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น ให้ดำรงสืบไปตามภารกิจใน แปด แผนงานหลักของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนา โดยในห้วงเดือนรอมฎอนนี้ ซึ่งเป็นเดือนที่มีความสำคัญของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ที่จะต้องปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัดและมีความอดทนสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา โดยพลตรีจตุรพัฒน์วงศ์ศรีเผือก ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา และหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคสี่ ร่วมกันมอบความปรารถนาดี และสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ในเดือนอันประเสริฐนี้ ด้วยการมอบเครื่องอุปโภค ได้แก่ผลอินทผลัม ข้าวสาร น้ำตาลทราย น้ำหวาน และน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย ให้แก่กำลังพลที่นับถือศาสนาอิสลามของหน่วย และประชาชนในพื้นที่รอบที่ตั้งหน่วย ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องชาวไทยมุสลิม และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย